What's that, Ron?
Full of wasps.
What? You scared?
No, I was getting bit with them.
<laughs>
You know.
สวัสดีจ้าพี่น้อง เป็นจังไดเนาะสำบายดีกันปะจ้ามื้อนี้น้ำกะจะมาเก็บแอปเปิลเนาะจ้ะเพราะว่าไอ้มันหล่นมันหล่นถิ่มอหย่างสินะเราก็เสียดายเพราะว่าเวลามันหล่นมันก็ซ้ำแม่นบ่จ้ะอันแล้วที่นี่มันกินบ่หวาดบ่ไหวเนาะหล่นเต็มเลยจ้ะพี่น้องเสียดายเด้ถ้าอยู่บ้านเฮานี่น้ำสิเอาไปแจกทั่วหมู่บ้านแล้วแหละแต่มันบ่มีไอ้คนกินเนาะอยู่นี่เขาก็บางคนเขาก็มีต้นของเขาเองจังซี่นะเนาะจ้ะพี่น้องเฮาก็มาเก็บแอปเปิลอิหยังก็ถนอมอะถนอมอาหาร <laughs> เพราะมันถนอมอาหาร เก็บแอปเปิลไว้กินกันนะจ้าพี่น้องมื้อนี้ Say hello, say hello. Sit. Sit down. I'm gonna pick apple. Hey San, no, ยัง Don't do it. มาเด้อจ้าพี่น้องมาเก็บ น้ำก็สิเก็บอันนี้ก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปเลือกอีกรอบนึงเนาะเบิ่งมันหล่นเต็มเลยจ้ะพี่น้องบางลูกก็บ่ต้องดึงเลยแหละบางลูกนี่ก็แบบว่าเบิ่งลูกนี่ผมก็พอผมลูกใหญ่อื้อ Some bits on it. เบิ่งหน่วยนี่บ่ต้องบิดเลยหน่วยนี่แบบอืมโอ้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 ทั้งกินทั้งเก็บตกซะเนาะ Pick all of it, not all of it's green one as well. เออ Be careful. เดี๋ยวก็ตกลงมานั่นดอกย่านคนตกเด้ It's here, darling. Behind, behind this way, left. Left, up, up.
อย่าตกนะ What's that, Rotten?
Full of wasps.
What?
Eh?
You scared?
No, I almost getting bit with them.
<laughs>
You know.
ตัวบักใหญ่ย้านผึ้ง
Not scared. Don't like being bit.
อ่าฮะบ่ย้านแต่ว่าบ่อยากโดนกัด โอเค พี่วินบอกบ่อยากให้ถ่ายเพิ่งเลิกงานสกปรก ขอโทษนำเด้อจ้ะพี่น้อง เต็มเลยเด้อจ้ะพี่น้องนี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆ ลูกแดงๆเท่านั้นเลยเนี่ย เห็นบ่ ตอนนี้มันก็หกโมงครึ่งแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็จะอาจจะมัวๆหน่อยนึงเนาะ เพราะว่าแสงหยังสินะ What we doing? We we wrapping or สิไปเฮ็ดในครัวว่าซั่นว่า I think I eat this one I before นั่นน่ะ สิกินให้เบิ่งเบิ่งหน่วยนี่ อย่างแดงเลยนะ อืม แล้วก็ห่อ and bruise เออหมองยางเต็มเลยบ่ยาง ไปกินอิหยังมาอื้อไปกินอิหยังมา Say hello สวัสดีครับก่อน ไปดีกว่าอืมอืมพุ่นน่ะอิหยังพุ่นน่ะพุ่นน่ะแอปเปิลกินบ่ กินเป็นบ่แซ่บดิ
No.
แซ่บว่ะอุ้ย เอ้าเอ้าอิหยังน่ะอิหยังน่ะเอ้าเอ้าเอ้า <laughs> อุ้ย <laughs> เออเอ้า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 เอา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 เป็นบ้าแล้วปะนี่เอาเอาเอาโอ้ยเอาเอา เอ้า <laughs> โตอิหยังวะนั่น เอ้าเมื่อยอยู่บ่ <laughs> เมื่อยเมื่อย ขอพักแป๊บนึงขอพักแป๊บนึง โอ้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  เข้าป่าใส่วะอยู่ใส่วะโอ้โอ้ อยู่ใส่วะ เอ้า หายไปได้แล้ววะ โอ้ยอยู่หม้องนี้บ่ บ่แม่นเด้ โยนมาทางนี้เด้ล่ะ อยู่ไสน้อ โอ้นี่เด้ เอ้าบ่แม่นมันระเบิดข่อยเด้นั่น <laughs> เออ โอ้ได้แล้ว <laughs> เอ้าเอ้าเอ้า เมื่อยเลย ได้กล้องบักใหญ่นึง นี่นะจ๊ะท่านผู้ชม กล้องใหญ่มากเลย That one got whole. Put them on. Full of apples. อันเก็บเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะตอนนี้เต็มตู้เย็นเลย สงสัยสิได้กินแต่แอปเปิ้ลนั่นล่ะ ก็อันเขาบอกว่าอันให้เอาไปไว้ในหม้องที่เย็นในที่มืดจังซี้เนาะ น้ำก็เอาไปไว้ไส <laughs> ไว้ในตู้เย็นนั่นเนาะ โอเคพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าอันถ้าชอบคลิปน้ำก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้ำนำแน่เด้อจ้าพี่น้อง พบกันคลิปหน้าโชคดีสุขคนพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า